นั่งตรงนั้นเลยนั่งไม่ได้เจอกัน
คิดถึงโอ้โห
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
พี่เอ็กซ์เนี่ยคือออกมาคนแรก มีโอกาสได้ออกมาสัมผัสชีวิตข้างนอกก่อนเพื่อนๆ
มันทำให้เรารู้ความจริงหลายอย่างเลยนะการออกมาเป็น เอ็กซ์ มีนบุรีอย่างที่หลายคนอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยได้แสงจากพี่เสกแล้วออกมามันจะต้องแบบดีเลยไม่จริงครับ พี่เสกเป็นตำนานอยู่แล้วมีคนรักครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคาดหวังว่าอ๋อแสงปุ๊บแล้วจะออกมาเดินแล้วจะมี ไม่ครับผมพูดตามตรงวันที่ก้าวมาผมมีความฝันว่าผมออกมาแล้วผมแบบจะมีอาชีพหรือมีที่รองรับเลยหรือ
อืม
มันไม่ใช่แบบนั้น เมื่อมันไม่มีที่รองรับปุ๊บเราต้องดิ้นรนหาเพื่อจะอยู่รอด ผมเป็นฟรีแลนซ์รับออกแบบรับออนไลน์มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่ามันอยู่ยากจริงๆก็คือสมมุติว่าผม รับจ้างจาก คุณอลิสเขาก็ติดต่อกับผมนี่แหละคุยทางโซเชียลเสร็จปุ๊บผมส่งเลขบัญชี
อ่า
บัตรประชาชนคุณเอาไปเช็คในอินเทอร์เน็ตก็เจอว่าเป็น คดีนี้ <laughs> ฉ้อโกงก็เลิกจ้างครับ ต่อให้ผมประกาศตัวว่าผมจะกลับตัวแล้ว แต่ไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้ลบไป คนที่รับได้ก็มีคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็มีแต่สมมุติว่า100คนเราได้ลูกค้า1คนผมต้องยอมอายยอมโดนเขาตำหนิคนเขาดูถูก
อืม
99คน เพื่อรับ1คน
อืม
ผมพูดแทนน้องด้วยนะเพราะว่าน้องทั้งสองคนเจอไม่ต่างจากผม สำหรับคนที่กำลังจะอยากมีครอบครัวมีชีวิตคุณจะไปคบกับผู้หญิงสักคนหนึ่งแต่ถ้าเขาไป search เจอในอินเทอร์เน็ตปั้ง จบ ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นคิดจะอยู่กับเราแล้วพ่อแม่เขาจะรับได้ไหมถ้าคุณคิดจะลงทุนกับใครโดยเป็นหุ้นส่วนหุ้นส่วนเช็คไหมครับ
เช็ค มีแบ็คลิสต์อีกแล้ว
ถูกครับ เพื่อนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอีกไหมล่ะมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้ คนนั้นแหละของจริง คนไหนก็ตามที่มันไม่ได้สนใจเรื่องชีวิตเราที่ผ่านมาในอดีตและสนใจแค่ปัจจุบันคนนั้นแหละควรยกเขาไว้เลย